เอาไม่ไปสักทีเอาปานเนี่ย โอ้
รอครับรอครับรอยังยังยังตกลงยังไม่ได้
รอ ไหนเปิดเปิดคลิปให้หน่อยเปิดคลิปให้หน่อย
พูดที่อะไร
เปิดคลิปเนี่ย
สวัสดีครับอยู่กับช่องริวเบาๆนะครับ
เอ๊ะเสร็จต่อเปิดให้ยอดดูถึงล้าน เมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้
เอาสักสองล้านไหม
ฮะเมื่อกี้พูดอะไร
สองแสน
เมื่อกี้พูดอะไร
บอกว่าว่าจะจีบน้องมิ่งแบบเป็นจริงเป็นจังอยู่นะนี้
จริงไหม
ยังไม่มีโอกาสเลยแหม
ทำไม
ไม่กล้าเนอะกลัวกลัวเขาไม่คุยด้วยแหม
ว่าเขาไม่คุยด้วย เอาก็
จริง
ติด
กลัวกลัวเขาไม่คุยด้วย
ติดต่อผ่านพ่อวะ
ติดต่อผ่านพ่อเลยนะ
เอ้
ไอ้เจ้าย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 า
ย เอาก็อย่างนี้ตัว
ต่อผ่านพ่อเลยเนาะ
ใช่พ่อโอเคลูกก็โอเคเลย อ่ะถ้าจีบจริงๆจังๆจะทำยังไงต่อลำดับแรก
ทำไงอันดับแรกก็ มีทางเดียวก็ คือทำงานนะตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้ แบบจะไม่สนผู้หญิงคนอื่นเลยจะมีแค่เธอคนเดียวอะไรแบบนี้
จริงไหม แล้วแล้วไอ้ไอ้ที่พันอยู่นี่
แล้วเส้น
เออจะจะเลิกไหมถ้าถ้าไม่เลิกใช่ไหมลงทุนมาเยอะแล้ว
ไม่เลิกไม่เลิก ไม่เลิก แต่นันทาแต่นานๆจะดูดไง
อ๋อ
แต่บุหรี่บุหรี่ซองนี่ถ้าให้เลิกเลิกได้
เลิกได้ใช่ไหม
เลิกได้
เลิกทุกอย่างได้เพื่อเธอใช่ไหมเนี่ยโอ้
อืม มีอย่างเดียวไม่เลิกถ้าไอเรื่องนอกใจนอกใจอ่ะเลิกได้
เนี่ย
เพราะทางนี้ไม่เคยเป็นอยู่แล้วรักเดียวใจเดียว
เนี่ยเสียต่อ
แต่โดนเขาเทตลอดไหม
อันนี้อาจจะไม่โดนเทก็ได้
มันยังไม่ใช่พรหมลิขิตเราหรอวะ เขาถึงเลิกกับเรา
เย่ มันอาจจะไม่ถึงเวลามั้ง
อืมมันควรถึงเวลาแล้วมันยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดแล้วนี่ ปีหน้าเอาเกณฑ์ทหารแล้วนี่
โอ้
ปีหน้า
โอ้จะได้ใส่เครื่องแบบไหม
ไม่น่าใส่หรอก
ไม่ไม่ใส่ใช่ไหมไม่เอา
ฮะ
<laughs> ไม่เอาใช่ไหมเครื่องแบบยังไม่เอา
เครื่องแบบนี้คือไม่ผ่านเลยแหละ
อ๋อโอ้
ส่วนสูงหน้าอกนี่ไม่ได้เลยแหละ
โอ้ไม่ได้ดอก เสียตอนนี้เห็นอย่างนี้เตี้ยกว่าผมนะครับ
เตี้ยเตี้ย เตี้ยแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าปัญหาครับทำงานได้
ใช่ไหม เออ
ทำงานหนักนี่ยิ่งชอบเลยครับ
ไม่เตี้ยๆอย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับทำงานหนักครับยกเข่งแล้วมันไม่สูงใช่ไหมเข่งมันเข่งอะไร
ถึงมัน
โอ้
ไปเรื่อยๆคนเราไม่รีบหรอก
ทักแชทหาสักครั้งยัง
ไม่
ไม่ แล้วจะเริ่มจีบยังไง
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ไม่ได้จีบต่อหน้าเลยเหรอวะ
ต่อหน้าอย่างนี้รอแบบคุยต่อหน้าอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อืมคุยต่อหน้าเสร็จแล้ว ถ้าน้องไม่ว่าพี่เดี๋ยวพี่จะทักแชทโทรไปเลยก็ได้
ถ้าจะเจอรอบหน้าจะพูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืมจะพูดแบบนี้แหละ
จะพูดว่าทักแชทไปคุยด้วยได้ไหม
ทักแชทไปคุยด้วยได้ไหมจะด่าไหมอะไรแบบนี้แหละ
อ๋อ
ห้ามด่านะ เอฟซี
นี่
เหมือนเดิมแหละ
ใช่ไหมเป็นมากกว่า เอฟ ซี ไม่ได้ก็อยู่แค่ เอฟ ซี ใช่ไหมโอ้อันนี้ก็จอดรถสตาร์ทไว้โอ้เสียงดังจานเวียง
พี่แสบ
พี่แซมบ่
อืมจันเวียงจันเวียงแกกลับบ้านแล้ว
อาจารย์ เอาบ่ เอาไม่มีใครขับบ่นี่
ก็พี่แซมขับ
ไม่ได้เอาอาจารย์เวียงเลิกขับแล้วบ่
อาจารย์เวียนแกไม่ได้เลิกครับแกกลับไปดูลูก
อ๋อ
เมียเมียแกหนี
อ๋อครับ
แล้วทิ้งลูกไว้ก็เลย พรุ่งนี้แหละแกน่าจะมาพรุ่งนี้แกมา ดูก่อน
อ๋อ
แกว่าดูก่อน ว่าเป็นยังไง
ถ้าไม่มีคนขับนี่เสียต่อขับเลยไหมนี่
ก็ไม่แน่ ไม่แน่
โอ้เสียต่อ
ถ้ามาอยู่แล้วก็ต้อง นี่แหละไม่ใช่ว่ามาก็ต้องหุงข้าวอย่างเดียวไม่ใช่
มันต้องเลื่อนตำแหน่ง
ดีไม่ดีต้องเลื่อนตำแหน่งด้วย
อ๋อ ดูครับรอฟังข่าวครับว่าเสียต่อจะได้เลื่อนขั้นไหมคันนี้
ก็อาจารย์เวียนก็สงสัยจะไม่ได้มา ดูไป
อ๋อ
เพราะทางนี้เขาก็ดูแล้วว่า ไม่น่าไม่น่ามา
ครับผม
ไม่น่ากลับมาคืนนะ แบบ ไม่รู้ว่าแกจะ กลับมา ถ้าแกกลับมานะถ้าแกมาขับแกว่าแกแกพูดอยู่ก่อนแกจะไป แกบอกว่าถ้ากลับมาแกขับได้แต่ตอนเย็นแกก็ต้องไปหาลูกแก
โอ้
เพราะว่าไม่มีใครไง
ไปกลับประโคนชัยนี่
ปู่กับย่าอะไรปู่กับย่าอะไรแกเสียหมดแล้วไง
อ๋อ โอ้
แล้วลูกดีนะเป็นลูกผู้ชายถ้าเป็นลูกผู้หญิงอ่ะ อันตราย
เนี่ยครับก็จากบ้านจานเวียงบ้านกวดประโคนชัยนี่ก็ประมาณสิบสิบกว่ากิโลเนาะ
สิบกว่ากิโล
เช้าเย็นเนาะวิ่งเช้าเย็นเนาะ
ก็
ก็
ให้ทำไงได้เนาะเมียแกหนี
ก็ ถ้าเอารถกลับไปบ้านได้ก็ดีเนาะ
อืม
แต่มันก็
แต่ว่าอย่างว่าแล้วรถหกล้อก็ช้าไง กว่าจะไปถึงบ้าน
ก็ค่ำจะตัดเที่ยวก่อนก็ไม่ได้ครับไม่ใช่รถตัวเอง ต้องมาเช้าอีก <laughs>
นั่น
โอ้เราฟังข่าวดีเสียต่อครับว่าจะจีบน้องมิ่งติดหรือจะได้ขับหกล้อครับ <laughs>
ดีไม่ดีจะขับหกล้อก่อนหรอวะ
เอ๊ะ
ก็ไม่ดี
ขาถึงคัดไหมนี่
ฮะ
ขาถึงคัดไหม ถึง
หกล้อไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าไอ้รถไถเนี่ย
ทำไมขับง่ายดิ
มันต้องแบบนี้เลยอ่ะมันต้องยกขาไปแบบนี้อ่ะขาพี่สั้นไง
โอ้ผม
พี่ขาสั้นไง
ผมดันให้เสียเต้ยตอนนั้นนี่โอ้
พี่ต้องยกยกขาด้วยไงไอ้ยกตูดขึ้นไปด้วยไหม พูดง่ายๆไปทั้งตัวเลยอ่ะ
ไม่ถึงคัดใช่ไหม
ขาคาดมันเหยียบไม่สุดไงพี่เหยียบสุด ไอ้เต้ยมันบอกว่าให้เหยียบให้สุดหนอพี่ต้องลุกแบบนี้แล้วก็ต้องเหยียบให้สุดอีกแล้ว
<laughs> อันนี้
ขาสั้น
สั้น
ได้อย่างนอก
น่าจะได้ที่เทแล้วครับนี่เดี๋ยวเราไปเล่นกับแซมวิ่งกันครับ ว่าเขาไปเทตรงไหนเอาเสียต่อปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
ก็ คลิปเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องริวเบาๆด้วยนะครับ ดันดันน้องหน่อยครับดันน้องหน่อย
เออเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเนี่ย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย